วันนี้ณที่ทำการอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง ติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดราชบุรี เพื่อรับฟังรายงานสรุปภาพรวมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากหน่วยงานต่างๆโดยกรมชลประทานได้รายงานความก้าวหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ระหว่างการติดตามและขับเคลื่อนจำนวนสองโครงการคือโครงการอ่างเก็บน้ำรางขยีอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านโปร่งพรมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะได้ตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำบ้านภูขี้เหล็กตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีที่เดิมเป็นแหล่งน้ำชลประทานขนาดเล็กกรมชลประทานสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำของราษฎรโดยเฉพาะช่วงฤดูแล้งต่อมาดำเนินโครงการฝายทดน้ำวังครกพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก่กรมชลประทานก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ราษฎรตำบลบ้านคาและหมู่บ้านใกล้เคียงรวม ห้า หมู่บ้านพื้นที่ประมาณ แปดร้อย ไร่ได้รับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำมีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและทำเกษตรทั้งยังช่วยผันน้ำไปช่วยเสริมความมั่นคงให้แก่แหล่งเก็บกักน้ำเดิมได้แก่อ่างเก็บน้ำบ้านบึงใต้